คุณลืมตาตื่นขึ้นมาในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ที่เขตเซตางายะ โตเกียว ประเทศญี่ปุ่น คุณเป็นลูกคนสุดท้อง มีพ่อเป็นเภสัช ชื่อโคจิมะของคุณเนี่ยได้มาจากพวกเพื่อนพ่อที่เป็นแพทย์ที่ร่วมงานด้วย แหม อยากได้แพทย์แต่เด็กเลย คุณกับครอบครัวย้ายไปอยู่โอซาก้า สภาพแวดล้อมรอบตัวคุณเนี่ยเปลี่ยนไปหมดกระทันหันเลย คุณได้รู้สึกโดดเดี่ยว และได้ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับบ้าน ดูทีวี อ่านหนังสือ หรือทำหุ่นกันพลา เรียกได้ว่าคุณเนี่ยติ่มใช้ได้เลยนะ ครอบครัวคุณเนี่ยมีกิจกรรมการดูหนังทุกคืนที่คุณจะไปนอนไม่ได้ ถ้าคุณดูหนังไม่จบ คุณกับครอบครัวชอบที่จะดูพวกหนังยุโรปตะวันตกสยองขวัญ และมีอิสระในการดูหนัง จะคิดไปก็ไม่ได้แย่นะ พ่อของคุณเนี่ยชื่นชมทหารนะ แต่ไม่ชอบสงคราม และเคยให้คุณดูหนังต่อต้านสงครามอยู่บ่อยๆครั้ง ซึ่งคุณก็ไม่เข้าใจถึงเรื่องพวกนี้หลายเรื่องตั้งแต่ว่าอะไรทำให้พวกเขาสู้รบกันตั้งแต่แรกและอื่นๆนะ
สิ่งพวกนี้มีผลต่อรสนิยมและไฟแรงบันดาลใจในตัวคุณในอนาคต พอโตมาคุณได้หลอกขอทุนจากพ่อแม่ไปทำหนังกับเพื่อนที่เกาะนอกชายฝั่งญี่ปุ่น
ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าคุณไม่ปล่อยให้พวกเขาดูเรื่องนี้
คุณนำหนังมาฉายที่โรงเรียนและเก็บเงินเพื่อน ห้าสิบ เยน หรือประมาณ สิบบาท
ในช่วงท้ายๆของการถ่ายทำ คุณคิดอะไรไม่รู้ ใช้เวลาไปกับการว่ายน้ำกับเพื่อน แล้วก็เปลี่ยนโครงเรื่องเพื่อที่คุณจะถ่ายให้ทำนะ มีหนำซ้ำอ่ะ พ่อแม่ผู้ลงทุนของคุณไม่มีโอกาสได้ดูหนังเรื่องนี้ด้วยซ้ำ ถือว่าคุณก็เติบโตมาได้เอาเรื่องเลย ในขณะที่คุณอายุได้ สิบสาม เนี่ย พ่อของคุณจู่ๆก็จากไปแบบกระทันหัน ซึ่งมันทำให้มันเป็นแผลใจของคุณนะ และความโดดเดี่ยวก็หนักไปอีก แต่นั่นก็เป็นหนึ่งในรากฐานนะที่คุณจะได้เล่าเรื่องผ่านเกมแฟรนไชส์ระดับโลก ต่อมาคุณเนี่ยนะ ได้เข้าเรียนเศรษฐศาสตร์ในวิทยาลัย และได้ค้นพบว่าคุณชอบเล่นเกม Famicom ตอนว่างๆ Super Mario Bros. และ Portopia Serial Murder Case เป็นสองเกมที่ทำให้คุณเลือกที่จะเข้าสู่วงการอุตสาหกรรมเกม ทั้งที่ตอนแรกนะคุณอยากเป็นผู้กำกับหนัง ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยมันถูกสุดๆไปเลย
ในปี หนึ่งเก้าแปดหก คุณได้เข้าทำงานที่โคนามิ ในทีมที่ทำเกมบนเครื่อง เอ็ม เอส เอ็กซ์ แรกๆ ถึงแม้จะโดนดูถูกที่คุณไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์
และไอเดียแหวกแนวเกินไป ไม่มีใครคิดว่ามันจะประสบความสำเร็จ แน่นอนว่าคุณสู้เหมือนพระเอกโชเน็นนะ คุณไม่ยอมแพ้หรอก
ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เป็นจุดเริ่มต้นของเกมซีรีส์ Metal Gear ของคุณ Metal Gear ภาคแรกของคุณถูกปล่อย เป็นเกมแนว Stealth Action เกมแรกๆ ที่ให้ผู้เล่นหลบเลี่ยงการต่อสู้แทนที่จะสู้ตรงๆ การใช้เสียงพากย์และคัตซีนที่ทรงพลัง ตัวละคร Solid Snake กลายเป็นตำนานคู่วงการเกมไปอีกนาน
ผู้คนต่างยกย่องว่าเป็นเกมที่เปลี่ยนวงการ
ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ Metal Gear สอง Solid Snake เป็นภาคที่ปรับปรุงการเล่นและการเล่าเรื่องแบบก้าวกระโดด เริ่มมีคัตซีน เสียงบรรยาย และเนื้อหาซับซ้อนมากขึ้น ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด Metal Gear Solid นวัตกรรมที่คุณสรรสร้างเรียกได้ว่าจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์เลย จุดสูงสุดแรกและเป็นตำนานแห่งเกม PlayStation หนึ่ง เป็นเกมที่ผสานเนื้อเรื่องการเมือง สงครามเย็น ปรัชญาความรัก การทรยศ และการเสียสละ
จำความฝันการเป็นผู้กำกับหนังของคุณได้ไหม มันไม่สูญเปล่าเลย คุณได้บุกเบิกความเป็นหนัง cinematography ในวงการเกมด้วย cutscene ภาพยนตร์ ฉากกล้องหมุนเท่ๆ หมุนกล้องแบบหนังเต็มตัว มีบทพูดจริงจัง เรื่องราวการเมืองปรัชญาเทคโนโลยี เป็นหนังเข้ามาในเกม อย่างที่ไม่มีใครคิดว่าสองสิ่งนี้มันจะเข้ากันได้ ทุกคนยกย่องว่ามันเป็นเกมที่เปลี่ยนวงการ ในปี สองพันหนึ่ง Metal Gear Solid สอง Sons of Liberty คุณต้มตุ๋นหลอกลวงผู้เล่นให้พวกเขาคิดว่าเป็น Snake แต่ที่แท้จริงเป็นไรเดน แหม่เหลี่ยมจริงๆ
เนื้อเรื่องล้ำยุคมาก มี fake news การควบคุมข้อมูล เอ ไอ โครงสร้างสังคม
ตอนเปิดเนี่ยนะ พวกเกรียนคีย์บอร์ดพากันออกมาสบประมาทวิจารณ์และปัจจุบันมันก็ได้รับยกย่องว่าเป็นเกมที่ล้ำสมัยเกินยุค ในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสาม Zone of the Enders มันได้ให้กำเนิดเกมแอคชั่นหุ่นยนต์เมชาล้ำยุคทั้งภาพเสียงและการควบคุม ถึงไม่ฮิตเท่า Metal Gear แต่ก็กลายเป็น Cult Classic ในหมู่แฟนแนวเมชานี่มันเป็นงานแนวทดลองของคุณนะที่ทดลองเรื่องไซไฟดราม่าที่ไม่ใช่สงครามเย็น
ในปี สองพันสี่ Metal Gear Solid สาม Snake Eater ย้อนกลับไปยุคสงครามเย็น เล่าเรื่องต้นกำเนิดของ Big Boss ในเรื่องเข้มข้น ดราม่า การทรยศ และการเสียสละ
เพลง Snake Eater กลายเป็นไอคอน ถูกยกให้เป็นหนึ่งในเกมที่เล่าเรื่องดีที่สุดตลอดกาล
ในปี สองพันแปด Metal Gear Solid สี่ Guns of the Patriots ปิดฉากเรื่องราวของ Solid Snake
แถม cutscene มหากาพย์รวมกันเกือบ เก้า ชั่วโมงให้ผู้เล่นได้ดูกันตาแฉะ คุณได้เป็นผู้กำกับหนังสนใจแล้วนะ ถึงจะไม่ใช่หนังก็เหอะ ตัวอย่างสุดขีดของเกมคือภาพยนตร์ที่ตอบสนองได้ หลายคนมองว่านี่คือสุดยอดความ โอ จี ของคุณ ในปี สองพันสิบสี่ พี ที ตำนานที่ไม่อาจเกิด เดโมสั้นสำหรับเกม Silent Hills คุณพัฒนาเกมกับ Guillermo del Toro
หลอนจนกลายเป็นตำนาน แม้เกมจะถูกยกเลิก ร่วมกับทีมจุนจิ อิโต้ สร้างความหวังให้ใหม่ของเกมสยองขวัญแบบจริงจัง ที่หลายคนยังคิดถึงโปรเจกต์นี้ของคุณ
ในปี สองพันสิบห้า Metal Gear Solid V The Phantom Pain เกมหลักภาคสุดท้ายก่อนที่คุณจะลาโคนามิ
Open World เต็มตัว มีเสรีภาพสูง แต่ถูกตัดเนื้อหากลางทางเพราะมีปัญหากับโคนามิ แม้ระบบจะดี แต่เนื้อเรื่องไม่เสร็จ กลายเป็นจุดจบที่ไม่สมบูรณ์ของ Metal Gear Solid Series
ในปี สองพันสิบเก้า Death Stranding จุดพีคใหม่ของศิลปินอิสระ หลังจากแยกตัวจากโคนามิในที่สุดคุณก็มี Kojima Productions ทีมเกมของตัวเอง มีการใช้ธีมความเชื่อมโยงของมนุษย์ในโลกที่โดดเดี่ยว เล่าเรื่องชีวิตอดีตปมที่ผ่านมาของคุณ แถมคุณยังได้ Norman Reedus Mads Mikkelsen Léa Seydoux อ่านผิดยังไงขออภัยด้วย มานำแสดงให้เกมคุณอีกด้วย ว้าวว้าวว้าวพี่แมส ว้าวว้าวว้าวคุณทำเกมที่มีแต่การเดินสัญลักษณ์ปรัชญาที่ลึกซึ้ง โดนด่าหนักก็ไม่แปลก แต่ยังไงคุณก็ได้รางวัลมามากมาย เทพจริงๆ คนบางกลุ่มยกให้เป็นงานศิลปะในรูปแบบเกม คุณได้พูดแทบทุกอย่างที่อยากพูดในผลงานที่ไม่ต้องอยู่ใต้ใคร
เนื้อหาทั้งหมดนี้
เป็นชีวิตของ
Hideo Kojima
ผู้อยากเชื่อมโยงผู้คนผ่านเกม
นะครับ
ครับทุกคน ปัจจุบันนี้เขากำลังพัฒนา Death Stranding 2 อยู่นะ ก็ใครๆสนใจแกก็สามารถไปติดตามแกผ่านทาง social media ได้
หรือรับชมเพิ่มเติมทางสารคดีใน Disney Hotstar Hideo Kojima Connecting World ครับ
Don't be so serious.